เท่าไหร่ครับ
4,000ครับ
ค่าโดยสารเท่าไหร่นะครับ
4,000ครับ
อันนี้ นี่ผมนั่งข้ามประเทศครับเนี่ย
ปากซอยนี่เอง
ผมมาปากซอยแล้วทำไม 4,000 ครับ
เอาเคล็ดเอาเคล็ด
อ๋
40 40
อ 40เรียก 4,000 เอาเคล็ดเหรอครับ
เอาเคล็ด คนแรกไงคนแรก
เหรอครับ ขี่วันวันหนึ่งรายได้เท่าไหร่พี่
4-5 หมื่นอะเท่าไหร่หรอ
4-5 หมื่นนี่พี่ปล้นเขาเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้ย ฮะ
อ้าว
เตรียมกันเดี๋ยววันหลังเตรียมก่อน
ครับผม
วันหลังต้องเตรียมด้วยนะ
จำผมได้ไหมครับ
เอ้ย ดาราปะเนี่ย
นักร้องนะครับผม
เฮ้ยที่ร้องเพลงใกล้ๆอะนะ
นักร้อง
ใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับผม
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าพี่ไม่อยากใส่ถุง
สักนิดสักนิดสักนิด <laughs> สักนิดสักนิด
อยากฟังไหมครับ
ครับนิดเดียว
ที่เข้า
พอโอเค <laughs> พอจริงๆเลย ลองได้นะไปแล้วไปแล้ว